ก็สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ เช้านี้อากาศสบายๆนะครับ เป็นวันศุกร์ หรรษานะครับวันนี้เป็นวันศุกร์หรรษา เป็นวันศุกร์ที่ ใกล้วันพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นะครับของพี่น้องประชาชน และ ของทางผมด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ กองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือปตส.นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปที่กรมป่าไม้ด้วยซึ่งอยู่ติดกันนะครับ ก็ไปพบกับ ตัวแทนท่านอธิบดีกรมป่าไม้นะครับ สิ่งที่วันนี้จะทำก็คือเรื่องของ การไป กล่าวโทษ ดำเนินคดีอาญากับ คนที่ บุกรุกป่าสงวนนะครับ ก่อนอื่นผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่มีคนคอมเมนต์เข้ามาเรื่องของคุณปรินาเนี่ย ขอให้หยุดคอมเมนต์ได้แล้วนะครับเพราะว่า เราเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าคุณปรินาเนี่ย มีเอกสารสิทธิ์คุ้มครองสส และทางปทสเนี่ย นะครับ ที่ผมจะเดินทางไปเนี่ย ก็ทำหนังสือถึงเลขาทำหนังสือถึงประธานสภา คุณชวนหลีกภัยไปแล้วเพื่อขอตัวคุณปรินา ให้ไปพบอัยการที่ราชบุรี ดังนั้นเนี่ยขณะนี้เขามีเอกสารสิทธิ์คุ้มครองเนี่ย ก็ต้องรอให้สภาปิดนะครับ ไม่ต้องมาถามผมเรื่องคุณปรินาอีกต่อไปเพราะว่ามันรำคาญ และมันน่าเบื่อนะครับ นะ คือให้มีสมองหน่อย แล้วก็ให้มีสติปัญญาประเทืองบ้างนะ พวกที่มาถามเรื่องคุณปรินาเนี่ยนะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ จะมีไลฟ์สดวันอาทิตย์อีกรอบหนึ่งคือทุ่มครึ่ง นะ เกี่ยวกับ การหลอกลวงประชาชนเรื่องเครื่องรางของขลังนะ ถ้ารอด นะถ้ารอดได้พญานาคแล้วมันเฮงมันปังมันรวยเนี่ย นะครับ แล้วก็ ทำให้รวยได้เนี่ยคนไทยทั้งประเทศไม่ต้องทำงานแล้วครับ ไปลอดพญานาคอย่างเดียวก็รวยแล้วนะไม่ต้องทำงานหากินแล้วนะครับ ถ้าลองคุณไม่ทำงานเนี่ยนะอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย แล้วคุณไปลอด พญานาคแล้วเนี่ย ผมถามว่าคุณจะรวยไหมคุณจะมีเงินไหม คุณคิดดูสิครับว่า จาก ต้นตะเคียนเนี่ยนะ เจ้าแม่ต้นตะเคียนเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเจ้าแม่ตอไม้ก็ยังทำกันเลย คุณต้องมองเรื่องผลประโยชน์นะครับ อย่าไปมองเรื่องของ ตัวบุคคล นะ ผลประโยชน์เนี่ยของกระบวนการเครื่องรางของขลังเนี่ย เราจับมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ ลูกแก้วเนี่ยนะ ในหินเนี่ย ที่บอกว่าเป็นไข่พญานาคเนี่ย เราก็เคยจับแล้วก็เอาไปตรวจที่กรมทรัพยากรธรณี มาแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าเป็นของเก๊ทั้งนั้นนะครับ มันไม่มีของจริง ไหนละพญานาคอยู่ไหนไข่พญานาคอยู่ไหนสุดท้ายก็เป็นเรื่องลวงโลก นะครับ ขายมาลูกหนึ่ง เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ไอ้เหล็กไหลเนี่ย นะที่บอกว่าเหล็กไหลเหล็กไหลเนี่ย อาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ย เอามา คุณเอาปืนมาเลยกระบอกหนึ่ง ถ้าคุณถือเหล็กไหลแล้วคุณบอกว่ายิงไม่ออกเนี่ย ผมจ่ายให้เลย300,000จ่ายเงินสดให้เลย300,000เนี่ย นะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พลเนี่ยมา ที่บอกว่า มีเหล็กไหลแล้วยิงไม่เข้านี่มา เอาไหมลองเลยไหม ถ้าคุณเอาปืนคุณเองอะนะยิง ถ้าบอกยิงไม่เข้าเนี่ยนะ ผมให้300,000แต่ถ้ายิงตายตัวเองเนี่ยผมไม่รับผิดชอบเอามา มันไม่ใช่มันต้องมีสติ อย่าให้เขาหลอกเราได้ นะครับอย่าให้เขาหลอกเราได้ พระเนี่ย นะครับถ้าอยู่กับพุทธวานิชเนี่ยมันก็เจ๊งหมดแล้ว พระต้องให้ศีล แล้วก็ต้องมีคุณธรรม นะครับมันต้องมีศีลและมีคุณธรรม ไม่ใช่ว่า มางมงายกับเรื่องเหล็กไหลงมงายกับเรื่องพญานาค นะเอาลูกแก้วมาใส่ลิ้นพญานาคแล้วบอกว่า จะทำให้พูดไหลลื่นมันไม่ใช่หรอก มันอยู่ที่ตัวคุณเอง ตัวคุณเองมีความมั่นใจขนาดไหนตัวคุณเองมีบุคลิกภาพแบบไหนตัวคุณเองเนี่ย นะ ค้าขายแบบไหน ให้คุณลิ้นดีขนาดไหนนะลิ้นดีพูดดีขนาดไหนอ่ะ ถ้าของคุณไม่ดีคุณก็ขายไม่ได้ นะครับ นะ บางทีต้องออกจากกะลาบ้างนะครับบางคนอ่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์อ่ะเรามาไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวผมจะ ชี้แจงให้ไม่ทุกประเด็นนะ เพราะสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะไปลงไปลุยเรื่อง คดีลุมโทรมเด็กนะครับ นักเรียน ที่จังหวัดชลบุรี นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ผมได้ทำหนังสือขออนุญาตเข้าพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเรียบร้อย พร้อมทีมงาน แล้วก็จะมีผู้ใหญ่นะครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งคณะไปด้วย นะครับ ผมไปทำคดีเด็กก่อน นะ เพราะผมบอกแล้วว่า หมายจับนะเทวดากับนางฟ้าเนี่ย ยังไม่ออกหรอก จะไปออกนู่นน่ะประมาณ วาเลนไทน์หรือตรุษจีนนะ อันนี้เรียนให้ทราบเลยว่า ไม่ต้องไปตื่นเต้นนะ ใครจะมาเป็นทนายก็สิทธิ์ของเขา นะเขาก็ไม่ได้เก่งกาจมีฝีมืออะไรอยู่แล้วในวงการรู้ๆกันอยู่เพราะปะมือกับเรามาเป็นไม่รู้กี่สิบคดีนะครับ ต่างคนต่างยังไม่เคยเพลี่ยงพล้ำต่อกัน ผมก็ยังไม่เคยเพลี่ยงพล้ำต่อทนายคนนี้ นะเขาก็ยังไม่เคยเพลี่ยงพล้ำต่อผมเหมือนกันเพราะว่าอยู่ระหว่างอัยการ นะ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่เคยกังวลเลยเรื่องที่จะมี10ทนายที่ไหนมาก็แล้วแต่ แต่ถ้าแชทที่อยู่ในมือผมหลุดไปเนี่ย มือลั่นหลุดไปเนี่ย รับรองบรรลัย ไอ้คนที่คิดรวมหัวกันเนี่ย จะยืมมือไอ้หนึ่งเนี่ยเพื่อไปเอาเงินไอ้สองเนี่ยนะ แล้วก็ ถ้าเกิดผิดพลาดมาก็ให้ไอ้หนึ่งเนี่ยรับผิดชอบ ตัวเองลอยตัว ได้ล้างแค้นผมด้วย นะ ได้หลอกเอาตังค์คนอื่นด้วย มันช่าง จัญไรจริงๆรวมทั้งสื่อมวลชนช่องหนึ่ง ก็คิดว่าจะได้เรตติ้งต่อจะได้ซีรีส์ต่อ เราคงไม่ไปเดินเกมตามเขานะครับ เพราะเรามีภารกิจเพื่อชาติหลายอย่างที่เราต้องทำ ผมจะไปอีกทีก็ตอนที่หมายจับใกล้ออกนะ เพราะตอนนี้มีงานด่วนเข้ามาเรื่องของ กระบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว ที่เมื่อวานนี้เราจับ แรงงานต่างด้าวที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็จับ ตัวการใหญ่ได้3 คนนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวบ่าย 2จะมีแถลงข่าวร่วมกันระหว่าง ทางตำรวจนะครับทหาร แล้วก็ชมรมอาชญากรรมนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรี อีกประเด็นหนึ่งคือ สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีเรื่องตื่นเต้น ถึงกระบวนการค้ายาเสพติด รายใหญ่ของประเทศนะครับ ที่เป็นทหาร นะครับอันนี้ที่เป็นทหารนะครับแต่เป็นทหารเรือ อันนี้แจ้งให้ทราบ มีการเอายามาเป็นล้านล้านเม็ด ไอ้นี่เป็นร้อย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 กิโล นะอันนี้จะเป็นการดำเนินคดีในวันจันทร์หน้านะ แล้วก็วันพุธเนี่ยนะครับ เราก็จะไปบุกชลบุรี ทำคดีเรื่องของเด็กถูกรุมโทรม นะครับซึ่งอาจจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์ก็ได้ อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ ดังนั้นเนี่ยคดีที่เรามีอยู่ตอนนี้ นะครับมีหลายคดีสำคัญ ผมก็ต้องไปทำคดีให้ ราชการนะเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว นะครับ แล้วก็ คดีบุกรุกป่านะโดยใช้มาตรฐานเดียวกันกับคุณปรินา กับ ทุกๆคนที่ ตรงไปตรงมาโดยไม่มี อคติแต่อย่างใดนะครับ ในหมู่บ้านกกอกเนี่ย เป็นที่ดินของป่าสงวนทั้งสิ้น ทุกคนไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ แต่ เขามีกฎหมายอยู่2ข้อ คือเข้ามาอยู่ก่อนปี 41 นะครับ กับอยู่ในคสช.นะครับ ของรัฐบาล ทีนี้เนี่ย จากการสำรวจเนี่ยพื้นที่ของบ้านกกอกเนี่ย นะครับ พบว่าพิกัดต่างๆที่ ชาวบ้านอยู่เดิมเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่บ้านที่สร้างพญานาคเนี่ย เป็นการซื้อที่ดินมาล่าสุดนะครับ ไม่ใช่เป็นที่ดินอยู่ดั้งเดิม จึงถือว่าเป็นการเปลี่ยนมือ ที่ดินป่าสงวนเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนมือได้นะครับ การขายเปลี่ยนมือถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย 2. การเปลี่ยนมือเนี่ย แล้ววัตถุประสงค์มันเปลี่ยนไปนะครับ การมาสร้างพญานาคเนี่ยเพื่อเชิงพาณิชย์ เชิงความก็เรียกอะไร ต้องการ นะต้องการผลประโยชน์แอบแฝง เรื่องเงินบริจาค อันนี้ก็เป็นสิ่งผิดกฎหมาย 3. ต้องขออนุญาตจากกรมป่าไม้ก่อน เมื่อไม่มีอนุญาตจากกรมป่าไม้นะครับ แล้วก็ไม่มีวิศวกร ควบคุมงานไม่มีวิศวกรที่ออกแบบ อันนี้ถือว่าเป็นการบุกรุกป่า นะครับตามพรบป่าไม้ ตามพรบป่าสงวน นะครับพ.ศ. 2507 มาตรา 14 ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี ไม่ว่าจะเป็น ผู้ว่าจ้างไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมานะครับ หรือจะเป็นอาจารย์ไหนก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุก ป่าสงวนในการสร้างพญานาค โดนทุกคน นะครับผมบอกให้เลยว่าโดนทุกคน ผู้รับเหมาที่มาทำพญานาคก็โดนด้วย ผู้ว่าจ้างก็โดนด้วย คนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพญานาคในการบุกรุกที่ป่าสงวนเนี่ย นะครับ โดนทุกคน จะ5 คน 10 คนโดนหมด และทุกคนเนี่ย ก็ไปต่อสู้คดีเอาละกันคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย โทษหนักทั้งนั้นแหละครับ นะครับบอกให้เลยว่า ยังไม่เคยมีใครรอดจากการ บุกรุกป่าสงวนเลย น้อยคนมากที่จะรอด และตรงนี้มันเห็นชัดนะครับมีการถมดินใหม่ มีการถมลำราง มีการสิ่งปลูกสร้าง โดยไม่ตรงกับวัตถุประสงค์เดิม แล้วก็ ไม่ได้อยู่มาก่อนปี 41 นะครับ คุณอย่าคิดทำอะไรในป่าสงวนไม่ใช่ง่ายๆนะ ผมเป็นวิศวกรโยธา เรามีทีมงานที่เราแม่นกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับ กับบุคคลที่ฝ่าฝืนกฎหมาย เราทำเท่าเทียมกันนะครับ ผมร้องตรวจสอบ ไม่ใช่ตรวจสอบป่าเฉพาะป่าแค่แห่งเดียวผมร้องตรวจสอบป่าตั้งหลายแห่ง ในจังหวัดนครราชสีมาเราก็ร้องจังหวัดราชบุรีเราก็ร้องนะครับ นี่เราก็ต้องมาร้องที่สถานที่สร้างพญานาคนะครับ ดังนั้นเนี่ย ขอให้เข้าใจด้วยว่า ไม่ได้ว่าเป็นอคติหรือมาล้างแค้น แต่อย่างใดเรื่องคดีมันขี้หมาอยู่แล้ว คดีหมิ่นประมาทนะ ผมเชื่อไม่มีทางเอาชนะผมได้หรอก คดีหมิ่นประมาทนะ แค่พูดว่า นะเป็นหนี้ธกสเนี่ย เอามาฟ้องผมเป็นตุเป็นตะเนี่ย มันไร้สาระคดีหมิ่นประมาท ลองเจอคดีบุกรุกป่าแล้วเดี๋ยวก็ดูดิ นะโดนคดีบุกรุกป่าสงวนนะ เหนื่อยแน่นอน นะครับ มีเวลาแล้วก็คุยไปเดี๋ยวว่าถึงปตส ก็ยุติไปผมก็อ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับ นะ เราทำงานไม่ได้มีหยุดนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ได้หยุดทำงาน วันเสาร์อาทิตย์เราก็ทำนะครับแต่ว่า เราไม่ได้ ไลฟ์สดให้ดูนะครับ งานเรามีเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเจอพี่วิระสมความคิดเลย ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ได้คุยกัน นะครับ ก็ บอกพี่เขาว่าเดี๋ยวรอให้ อัยการ นะ สั่งฟ้องคุณปรินาก่อน นะก็เชื่อว่า ดึงได้นะครับแต่ดึงได้อีกไม่นานนะ อย่างน้อยก็ต้องปลายปีหน้า หรือปลายปีนี้ยังไงก็ต้องขึ้นศาล นะครับ ยังไงคดีพวกนี้มันมีเทคนิคเยอะ เทคนิคในการที่ขอความเป็นธรรมอัยการเทคนิคอะไรต่างๆ มันมีเยอะนะครับต้องเข้าใจด้วยว่าระบบคดีความเดี๋ยวนี้ ทนายความก็ใช้ลูกเล่น ในการ ขอความเป็นธรรมนะเหมือนอย่างคดีที่ผมจับ ทนายคนดังเนี่ย ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างอัยการซึ่งขอความเป็นธรรมไปเยอะแยะมากมายให้สอบคนนั้นให้สอบคนนี้ นะก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เขาใช้สิทธิ์ผมก็ไม่เคยไปก้าวล่วง ในการ นะครับใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหา ถึงเวลาขึ้นศาลนะครับ ขึ้นศาลก็เดี๋ยวไปว่ากัน เราก็มีทนายความเป็นโจทก์ร่วม นะเพราะมันรู้ทางกันหมดแล้วตอนนี้ นะทนายคนดังเนี่ย ทำสู้กันมาจนรู้ทางกันหมดแล้ว รู้ว่าเขาคิดยังไงรู้ว่าเขาเดินยังไง รู้ว่าเขาจะต้องไปทำอะไร นะ มันรู้ทางกันอยู่แล้วจะไปขึ้นเขาลงห้วยก็ไป เราไม่ไปเล่นเกมตามเขาหรอกเพราะว่าชีวิตเด็ก3 ขวบที่เสียชีวิต นะอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ ไม่ใช่เป็นเกมที่จะต้องเอามาเล่นกัน ไม่ใช่เอาเกมที่จะมาเล่นเรตติ้งโฆษณาไม่ใช่เป็นเกมที่จะต้องเอามาล้างแค้นกันหรือเป็นเกมที่ นะ เอามาดิสเครดิตกันไม่จำเป็นนะ เราทำงานเราไม่เคยสนใจอยู่แล้ว นะถึงไม่มี ทนายคนนี้เขาก็ต้องไปจ้างทนายคนอื่นมา แต่การที่มีทนายคนนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะหลุดคดีง่ายๆถ้าเกิดโดนอ่ะ มันไม่ใช่หมูเหมือนคดีอื่นๆนะครับต้องบอกเลย คดีนี้ อย่าลืมว่าถ้าตำรวจเนี่ย นะครับทำให้ศาลยกฟ้องได้เนี่ย นะ ก็เท่ากับตำรวจจับแพะ สังคมก็ต้องมองว่าตำรวจจับแพะ ดังนั้นคดีนี้ที่มันช้าเนี่ยเพราะตำรวจเขาทำงานละเอียดรอบคอบ นะเก็บรายละเอียดทุกเม็ด นะครับ ทั้งพยานบุคคลทั้งอะไรต่างๆส่วนเรื่องเครื่องจับเท็จเนี่ย ที่บอกว่าไม่มีประโยชน์เนี่ยผมว่าไม่ใช่อะนะ มันมีประโยชน์ แต่มันจะมีประโยชน์เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบ มันไม่ใช่เป็นตัวหลักตัวหลักคือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ มันไม่ใช่เอาตรงนี้มาเป็นประเด็น นะ เดี๋ยว บางทีผมอาจจะปล่อยแชทหลุดสักชุดหนึ่งแล้วกัน พี่น้องประชาชนจะได้ตื่นเต้นหน่อยนะ เดี๋ยวขอเวลา ว่างๆเดี๋ยวจะ มือลั่นเอาแชทหลุดไปลงสัก ชุดหนึ่ง แล้วพี่น้องประชาชนจะเข้าใจว่าไอ้สื่อเอ้ยไอ้นะไอ้คนหัวโล้นเอ้ย นะไอ้ที่มันวางแผนกันเนี่ย มันคิดอะไรกับคดีชมพู่ นะครับ แล้วทำไมไอ้คนเนี้ย มันถึงมาทำคดีนะ ทำไมอีกคนนั้นมันถึงจ้างไอ้นี่ทิ้งอีกคนนึงไป มันเป็นเกมนะมันเป็นเกมที่มีการวางแผนกัน นะไม่ใช่อยู่ๆจะไปตอนดึกๆดื่นๆจะไปคุยกันสัพเพเหระ มันมีการวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอน เล่นรับลูกกันโดยเอาศพเด็กอายุ3 ขวบมาเป็นเกม ไอ้พวกนี้คือพวกจัญไรทั้งนั้น นะ อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้ นะครับอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็น ความลับไม่มีในโลก สำหรับโลกยุคใหม่ใน สื่อสารปัจจุบัน นะครับ นะ เวลาผมอ่านเนี่ยผมจะต้องถอดแว่นนิดนึง คือต้องบอกเลยครับว่า คดีชมพู่เนี่ย ท่านผบ.ตร.เนี่ยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ย ตั้งใจทำคดีอย่างมาก แกเก็บรายละเอียดทุกเม็ด แกสั่งการอะไรต่างๆมาเนี้ย นะ ถ้าที่ผมรู้จักทีมสืบสวนสอบสวนเนี่ย ทุกคนเนี่ย นะครับทำงานอย่างหนัก แล้วก็ ใช้เวลาอดทน นะยอมให้โดนด่า เหมือนคดีครูจอมทรัพย์อะไร คือยอมให้โดนด่า ยอมให้ประชาชนด่ายอมให้สื่อมวลชน ที่ นะ ที่ต้องการเลื่อยขาเก้าอี้แกก็ ออกมาด่าทุกวัน นะผมถามว่าไม่มีใครหรอกครับที่ไม่อยากจับคนร้าย แต่ถ้าจับแล้วมันหลุด ทุกคนก็ต้องบอกว่านี่ไงจับแพะเห็นไหม นี่ไงจับแพะ เนี่ยก็ถึงต้องทำสำนวนให้รัดกุมให้ละเอียดรอบคอบจนเขามั่นใจแล้วถึงเขาจึงขอศาลออกหมายจับ ไม่ใช่อยู่ๆนะครับ จะไปจับเขาเลยโดยไม่มีหลักฐานอะไรและทำให้อัยการสั่งไม่ฟ้อง นะครับ นะหรือศาลยกฟ้อง สิ่งต่างๆเหล่านี้ ต้องดูดิเหมือนคดีครูจอมทรัพย์ นะครับ เขาทำละเอียด จนทั้งครูจอมทรัพย์กับพวก นะทั้งพยานบุคคล ทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ย ดิ้นไม่หลุดเห็นไหม จนถึงตอนนี้อยู่ระหว่างศาลฎีกา นะ คนที่ไปนั่งแถลงด้วยเขาเททิ้งไปแล้ว นะครับผมบอกให้รู้เลยว่า คนที่ไปนั่งแถลงข่าวเนี่ยเขาเททิ้งไปแล้ว นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า อดทนใจรอนิดนึง เชื่อยังไงก็โดนแน่เทวดานางฟ้า นะ คนออกมาแฉเยอะแม่เรารู้ลึกหนาบางดีตั้งแต่เขาสมัยเขาอยู่โรงงานไก่บางพีแล้วนะ อยู่โรงงานไก่บางพีสมุทรปราการแถวบ้านผมทำไมผมจะไม่รู้ เขามีพฤติกรรมยังไงมีนิสัยยังไง เรารู้อยู่แล้ว นะ อย่าลืมเนี่ยเขาเคยอยู่ฝั่ง สมุทรปราการมาก่อนทำไมเราจะไม่รู้นะ ว่าเขามีนิสัยยังไง เงินที่ได้ไปเนี่ยโอ้โหเกิน10 ล้านแน่นอน คุณดูเงินสดดิ นะเงินสดที่เขาให้กันนะเท่าไหร่ นะครับ และที่เข้าบัญชีเนี่ย มีกี่บัญชีทุกคนรู้ไหมไม่มีใครรู้ นะครับไม่มีใครรู้หรอกนะ ดังนั้นเนี่ย คนที่ไม่มีฝาบ้านเนี่ยอยู่ๆรวยพริบตาเนี่ย นะ รอดูแล้วกัน ผมมั่นใจอยู่แล้ว ไม่เกินวาเลนไทน์หรอกผมเชื่อว่าหวยต้องออก นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ถึงปตส.แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปพบกับทาง รองผู้การ ที่จะมารับเรื่องในการดำเนินคดี นะครับเกี่ยวกับ คนที่บุกรุกป่าสงวนในการสร้างพญานาคนะครับ แล้วผมเชื่อว่าพญานาคเนี่ยสร้างไม่เสร็จหรอก นะเพราะว่า เกตมันเยอะ ดังนั้นเนี่ย คงไม่ได้มีเวลาที่จะต้องให้สร้างจนเสร็จ นะครับ ผมอยู่ในพื้นที่ของดงหลวงเนี่ยคดีจอมทรัพย์มาผมก็รู้ ผมรู้เทคนิคอยู่แล้วในการที่จะต้อง ดำเนินคดีกับ พวกนี้ในเรื่องของการบุกรุกป่ายังไง นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องคดีของป่าไม้อยู่แล้ว นะครับ ดังนั้น รอนิดนึงนะครับ นะ เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันนะครับ ทุ่มครึ่ง นะสวัสดีครับ